เริ่มแล้วสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้เราเข้าป่าลำไยไฮทองคำนู่นะครับป่าสงเจ้าของสวนลำไยไฮทองคำลูกชายลูกชายผมมาลูกชายป่าสงบอกอันนี้ลูกชายคนโตป่าสงนะครับป่าสง์ป่า้างร้อยแปดโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายห่าแล้วลำผิดก้อนละ เมื่อคืนเล่นไอ้น,นี่ไปครับเมื่อคืนเล่น <c oughs> เล่นอิมเผือก <c oughs> เล่นไอ้น้ำใสๆครับน็อกเล่นเล่าป่าเป็นน็อกเลยป่าสงกจะจัดให้แบบดูลแลแขกให้แบบหัวที่หัวตําเลยอันนี้ก็บรรยากาศสวนลำใหญ่ป่าสงป่าส้างร้อยเปอร์เซ็นต์ขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะไปเลยครับร้อยแปดโอ้ประจัน 100ปลาสองกำลังปีนโอ้โหนับยุดเทิงคุณละเท่งกกลำใหญ่กำลังปีนตัดอยู่ <No. S 1> นี่ครับตัดเต็มนะครับพยางปูเตรียมคนลำใหญ่ mm. สามลร้อยขอ้างทางแวะได้นะครับสั่งได้นะอันนี้ลูกชายคนโตรปลาสง รับการความอร่อยครับพามาเที่ยวบ้านขาดอย่างเดียวนาลีสุลามีนาลีขาดลูกใหญ่มากเก็บไม่ทันปลาสงบอกเก็บไม่ทันครับสองตายายอยู่กันสองคนลูกชายก็ไม่สนใจครับปล่อยให้ลําไยเน่าเต็มต้นเลยวันนี้มาก็เลยจัดเลยครับปลาสงตัดให้เต็มรถพี่กับครับ โอ้ right. ป่าน้ำใหญ่อยู่ในดงลำใหญ่เต็มต้นเลยกินวันนี้ยาน้ำตาลขึ้นหนึ่งวัน sucar ton, sucar ton, tuyệt này, đi, Lúc to lúc กำลังขนลำญ่กรุงเทพรอรับนะครับกรุงเทพรอรับวันนี้พาลำญ่จะพาลำญ่กับกรุงเทพหนึ่งปิกอัพอร่อยบนต้นเขาเรียกสุข้าต้นครับ ต้นลำใยป่าสงเขาไม่สูงมากนะครับตัดง่ายแกอายุ69แกปีนขึ้นต้นไม้ครับไปตัดเองอายุ69นะครับแต่หน้าตาประมาณ50กว่าเขาเรียกป่าสงป่าซางร้0ยเปอร์เซ็นต์ปูนะครับป่าสงอายุ59ปีนต้นลำใหญ่ห้านขันภาษาอีสานเรียกว่าห้าน แม่นไหมครับป้าภาษาอีสานเขาเอิ่นหานกกใหม่ติครับโอ้โอันนั้นเขยเสลาภูมิป่ะนะเสลาภูมิบอกได้ทุกภาษาครับปลาสองกำลังลุมเก็บลุมเก็บลำไยจะเอาไปกรุงเทพหนึ่งรถปิกอัพใส่ขนโนนครับใส่ขนโุนจอดอยู่ เป่ากันเป็นสวนๆไปมันหวานมากเลยใ้เจ้านายเจ้านางคือให้ปากแหวเลยก็วันนี้ยอนน้ำตาลขึ้นหนึ่งวันครับสุดยอดนะครับเจ้าของสวนปีนตัดให้เองลําไยลําไยไอ้ทองคำ ลำไยหายทองคำสวนป่าสงป่าตาไม่ไม่เหมือนทั่วทั่วไปนะครับเนื้อหนาเป็นสีชมพูหวานกร,รอบแล้วก็<า>ไม่มีสารไม่ฉีดยาเพราะฉะนั้นสามารถกินสดสดได้เลยสุดยอดครับไม่ต้องแช่น้ำเกลือไม่ต้องแช่น้ำเกลือไม่ต้องแช่เหล้าป่ากินแล้วรับรองน้ำตาลขึ้นแน่นอนบ้าน ผมก<ห>ินมากินมา2วันให้ดีนะนำไปแกะแกะ,แกะออกจากเปลือกนะครับเอาเม็ดออกเสร็จแล้วใส่กล่องแล้วแช่ช่องฟรีซเวลาจะกินเราออกมาเอาช้อนตักเหมือนไอศครีมลำไยครับสุดยอดสุดยอดแซบไลเดอร์้ครับนั่นเคยเสลร์ภูมิครับแซบไลเดอร์นะคนจังหวัดลำพูนพูดได้ทุกภาษาเลยครับคนเดียวครับหนึ่งเดียวในลำพูนหนเดียวในป่าซาง ปลาสงร้อยแปดร้อยแปดดอย้อยแวงการออฟโรดเขาเรียกปลาสงร้อยแปดดอยถาว่าพื้นที่เขาเรียกปลาสงปลาสร้างเปอร์ซสุขทาต้นวาส่ต้นสงทัวร์นะพูิด้วย กินอ่างแท้มาเทเวยกำลังเก็บกันงุ้มงิงุ่มๆงี้บเลยครับกินคาต้นครับกินคาต้นอู้หรอดกมากไอไอเขงอันที่เอามาเดี๋ยวนู้ดเทอออกเนาะเท้ออกเลยเทอออกแล้วเอาเขงนั้น สายแทนครับครับอันนี้ยังอยู่ในเข่งเลยนี่เก็บมาจากสวนนู่นนะครับที่เบียงปลาเป้าอันนี้ที่เบียงปลาเป้าอันนี้เดี๋ยวเราเอออกเลยมันลูกกระตากกันเปลือกกระตางกันเนื้อกระตางกัน เราจะเลียงปลาเป้านะครับเดี๋ยวเราเก็บไปส่งที่มึงเต็บหวานตาแตกเลยเฮ้ยจอดกินให้กระน้ำใจไปเลยวันนี้ มีข้อแก้นะครับก็คือเดี๋ยวจะกินลำไย,ยเยอะๆครับแล้วก็กินน้ำใบบอบกแก่ช้ำในร้อนในไปในตัว,อ,วอ๋ออวยบอกว่าก, <c oughs> กินอ่างแทค่มันถ่ายวิธีการเฮ้ยได้ถ่ายวิธีการขนลำไย,ยเขาบอกเจ้าของสวนบอกว่าให้เอาใบาลองก้นก่อน ต้องทำแบบนี้ใบลองกน้นนแ่นอนวันนี้เที่ยงก็เก็บไม่หมดครับพันกว่าต้นข <c oughs> นได้แค่ขนครับผมสุป <c oughs> ข,ข้าต้นไหมใครจะเอาออเดอร์ไว้ก่อนโอนตังมาเลยโอนตามแล้วสามโลร้อยสามโลร้อยค่าจะส่งร <c oughs> ้อย <c oughs> ห้าสิบกันเองกินข้าต้นไหมมันแดงร่มมีรีดิ ทั้งลงพักอ่ะเบาหวานขึ้นเัินนำตาอร่อยมากเอ๊ะกินอะไรกินอ่ะกินคาต้นอ่ะอันนี้เขาเรียกสุกคาต้นนะครับโอ้รู้สึกไหมล่ะแนงกาดไหมล่ะข้างหลังอ่ะ ก็ต้องทําให้ม like ันถ so ูกไม่งั้นเดี๋ยวก็ร้อนในแล้วก็ร้อนในแล้วก็เป็นเบาหวานก็ต้องมีเคล็ดลับเออต้องกินยาด้วยครับหยดสดกระดิ่งเลยตีกลิ่นลำไที่ถูกต้องแก้เคล็ดต้องเอาไว้หอกก้น มามาสวนลำไยตื่นมาก็กินลำไยเลยครับก่อนนอนก็กินลำขีดตายังไม่ได้ถูเลยก่อนนอนก็กินลำไยตื่นมาก็กินลำไยนั่งกินกับป้ยสองคนกยก็กินอะไรเป็นโลโอ่ะก็กินของข้าวแล้วของหวานยังไม่ได้กินเลยก็เดินเข้าไปเก <c oughs> ็บลำไยไปกินเลยลำไยเราใช้เวลากี่ปีครับป๋าถึงจะขึ้น ออกดอกเอาคนก็สามปีก็เริ่มได้กินแล้วครับอ๋อสามปีได้กินแล้วผมเปลี่ยนจากเมียสวนทุเรียนมาเป็นเมียสวนลำไยดด้ว่ะสามปีได้กินไวกีนนั่นหกเดือนไอหกปีถึงจะได้กินลูกกินก็ยากกินยากด้วยมีน้ำไม่เป็นก็มือแหกองเรียนแล้วแหละแล้วก็กินคาต้นไม่ได้ด้วย ลำไยนี่เขาเรียกชื่อลำไยพันกระโหลกลานะครับต้องเอากระดาษนีดหนึ่งมาใส่บนหน้าหัวครับตรงตรงตันวางของหน้าตู้ขึ้นพุงโอเคโอ้กินทั้งวันก็ไม่เบื่อได้นี่มันหลายครับพอดเยอะมาก ยืนงงในดงลำไยไห,หทองคำพึ่งพึ่งน้อยเลยเยอะเบิร์นะครับขนาดยวนยืนน้ำกิ่งมันไม,ม่นยังขึ้นหน่วยไหมไรครับพีีเซนเตอร์สวนลำไยปลาสอง กินเป็นหายเลยนะครับกินเป็นไหไหๆเลยครับแตวกรเมาไหมกคือไม่เมาไม่เมาดอดยังไม่น่าจะถึงขึ้นมาภาคเหนือป่าสงคนเดียวเลยครับเจ้าพ่อป่าซาง สิงฮีโน่เบนรอยใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านขี่มามีหลังเดียวทั้งจังหวัดเวะเดินเลยมันไหลอีหลีเมืองเนี่ยรวยมันลูก,กโตเลยถามประสงค์เขาบอกเมื่อกี้ว่าปลูกลำไยใช้เวลาสามปีได้กินลูก ทุเรียนหกปีก็ว่ามันจะตา่างจะต่างกันห,นหนึ่งนะครับเรื่องกิโลลำไย,ยลำไย,ยตกกิโลกี่บาทครับป่าสิบหกบาทนะถ้าท,ทั่วทั่วไปเลยครับปกติถ้ามันราคาไม่ตกเนี่ยราคาแบบก็ซื้อกันทั่วไปเลยสามสิบห้าสี่สิบประมาณนั้น ลำไยต้นหนึ่งใช้เวลา3ปีเก็บลูกได้กิโลละประมาณ30บาทสอบถามจากปลาส่งมาลำไย6ปีถึงจะเก็บลูกได้กิโลกร,รัมหน้าสวนนะผมว่าน่าจะไล่กันนะ50บาท60บาทนี่แหละตอนนี้มันก็20บาทมัดปุกอ๋อครับมัดให้ด้วย ครับถ้าเป็นล่วงอ๋อใค่อีเขียงนี้ถ้าเป็นล่วง,วงก็เจ็ดนหมดเลยลูกล่วงเจ็ดบาทมัดกระจกุกร่วงบาทสิบเจ็ดมัดกระจุกยี่สิบค่ามัดสามบาทถ้าตัดเองค่าต้นก็โลละสิบบาทถ้าถูกใจให้ฟรีเลยถ้าถูกใจให้ฟรี มานะครับมานะใครที่อยู่ใกล้ๆไม่ต้องมาเพราะรู้ว่าบ้านแต่ละคนต้องปลูกลำไยแล้ว่วนพักนะคนที่อยู่ภาคอื่นถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนจะมาเที่ยวดอยยินทนน์ผมแนะนำแวะมาที่สวนป่าสงรอยเปอร์เซนตวงการอบรถเรียกป่าสงรอยแปด ร้อยแปดดอยร้อยแปดดอยร้อปดอยในในทั่วภูมิภาคแถวเนี้ยปลาสงตลุยมาหมดแล้วนะวาาาาแถวนี้เขาเรียกป่าสงปลาซางร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชายาแก่ใครที่จะขึ้นมาเที่ยวภาคเหนือนะครับจังหวัดลำพูนแล้วก็แทงออกไปอีกร้อยห้าิบกิโลเมตรลัศมีนะครับหน้าผลไม้ภาคเหนือมาได้เลยสวนปลาสง ซื้อราค,คาถูกกลับบ้านได้ครับถูกใจให้ฟรีเพราเอาตังค์ครับที่ใหญ่กลางเต็นท์นอนได้บรรยากาศดีอยากกันยุงมาด้วยนะพออยู่ในสวนบรรยากาศดีครับพาลูกพาเมียมาได้เลยข้าเท้ายขยาออฟโรดมานี่เข้ามาในสวนเงินหมดอ่ะนะหมอกลางเต็นท์ใต้ต้นลกลางเต็นท์เจ้าพยาออฟโรดมาก็กลางเต็นท์ใต้ ต้นลำใหญ่หมดเลยหน้าหนาวก่อกองไฟกันเลยนลนหน้าหนาวก่อกองไฟกันเลยเป็นที่ทำการกองห้าด้วยนะเขียนะื่นเ้อที่ป่าสงที่สวนป่าสงนี่ก็ปเ,เป็นที่ทำการของกองห้าออโรถทางหลวงนะครับป่าสงเป็นภูมิหน่วยการเขียกองห้า ถ้าพาลูกเมียมาเที่ยวภาคเหนืออย่าลืมแวะครับซื้อผลไม้กลับบ้านราคาถูกๆถูก,ถกใจแกให้ฟรีครับปีนตัดเองด้วยกับมือเจ้าของอายุ69แต่หน้าตา55ไม่แก่ <c oughs> <c oughs> ไม่มีของดีครับคนหน้าตาดีอารมณ์ดีปลาสงป่าซางร้อยเปอร์เซ็นออโหดเขาเรียกว่าป่าสงร้อแ0 8ดอย ก็สุดยอดแล้วครับปาทรงบอกถ้าถ้าเป็นลูกที่มันร่วงเองครับลูก,กลําไยที่มันร่วงโลละ17บาทถ้ามัดกระจุกให้20บาทต้นหนึ่งใช้เวลาปลูก3ปีครับราคาขายส่งตลาดทั่วไปก็โลละ30บาทถ้าพวกเราพากันมาก็ขายกันขำๆครับลูกล่วง17บาท มัดกระจุกยี่สิบถ้าถูกใจให้ฟรีมีที่กางเต้นนอนด้วยครับบรรยากาศดีถ้ใ,ให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลทำดีให้เบิ้ลถูกใจให้ฟรีปลาสงป่าสังถ้าขึ้นมาเที่ยวภาคเหนือนะครับถ้าจะวิ่งผ่านลำพูนเลยแวะได้นะครับแวะสวัสดีทักทายกินน้ำยงน้ำเย็นได้ครับแก่ใจดีอยู่รถพังรถอนนี้แล้นาตอะไรแถวนี้ก็ป่าสงรับหมดครับ มีรถยกสิบสองคันถูกใจยกฟรีขอมีดีกีคุยกันป,ป่าสมป่าสร้างเจ้าแก่ไม่มีรถมาขนเหมาเป็นตู้เดี๋ยวเอาคอนเทนเนอร์ไปส่งืลำไยครับจะจะยกตู้ไปขายเวียดนามอะไรก็มายกได้เลยครับตู้หนึ่งจก็ประมาณเดียวนะของผมมันสามคูณหกสามคูณหกมันมันตกสองตันครึ่ง ตู้ยาวตู้ที่วางหางปลาครับสามสิบตันยกไปขายเด้อเอาส่งออกได้เลยลำใย,ยมีพันกว่าต้นต้นละหลายๆกิโลเลยวันนับไปได้ลูกมันดกมากไม่มีฉีดยาด้วยนะดินแถวนี้ผมว่าดีสุดยอดเลยบ่ธรรมดา น้อยหนาบ่ามาบ่าต้องห้องให้เดอน้องบ่ต้องห้องให้มือแรงเพียงขื้นมาหลับไดีย๋ยสถานีเราจะไปเปิดท้ายขายลำไยอยู่หน้าสถานีครับที่เสื้อโลละสิบเจ็ดบาทผาให้ไปถึงเทียบโลละร้อยครับอยากกินก็กินไม่อยากกินอยากซื้อก็เสื้อไม่อยากเสื้อไม่ต้องมาเสื้อครับ ถูกใจให้ฟรีฟังเสียงเจ้าของสวนบอกถูกใจให้ฟรีหาที่ไหนที่แรกตั้งใจจะไปนู่นแหละครับจะไปหาเมียแถวเมืองจันนะฮะจะไปจีบสาวสุเรียนครับแมวละเปลี่ยนใจแล้วครับสามปีที่นี่ได้กินที่นู่นหกปีถึงจะได้กินลูกบัดได้บัดได้มาพี่ดีกว่ามาทางเพ่นะครับเนาะ ปาสงแกเนี่ยแกทำงานทั่วประเทศครับแกไปทุกจังหวัดแกพูดได้ทุกภาษาสมัยแกเป็นไม่รุ่นเนี่ยแกบูหน้าดูครับแกล่อนขึ้นล่องเหนือใต้อีสานกลางไปทำงานเลยไปมีเนี่ยไปทำงานครับแกมีรถหางปลารถสิบล้อนะครับรถสิบล้อรถหางปลาหัวลากรถพ่วงวิ่งทั่วประเทศครับ รับส่งรับจ้างทุกอย่างขอให้บอกมาแกส่งไปหมดแล้วครับผมว่าแกก็ดีนะที่ฟังประวัติแกมาคือโดนโกงเยอะมากเงินหลายหลายบาทนะครับที่ได้ยินนะแกก็ไม่ได้สนใจนะถือว่าทําบุญทําทานมันก็น่าจะเป็นผลส่งมาให้แกจนถึงทุกวันนี้แหละมีอยู่มีกินแกก็อายุเยอะแล้วนะครับหกสบเก้าแต่แกก็อยู่แบบ อากาศบันดีแกแข็งแรงมากคนอายุ69ยังเฟี้ยวอยู่นะครับถ้าเป็นในกรุงเทพกับเมียเป็นสิบครับอันนี้ปลาสงปลาสรส100้างร้อยเปเซ็นเขาเลยเรียกปลาสงร้อยแปดดอยเพราะว่าไปดอยไหนเสร็จหมดครับไอ,อยู่ใสก็แม่ซ้ายวะมาเด้อมาเด้อ ท่านพ่อขวัญชัหนุ่มแม่สายไปถึงครึ่งทางเชียงรายแล้วยังไม่ได้ขึ้นไปนู่นนี่ไม่ได้ไปหาเดี๋ยววันหน้ามาใหม่เด้อว,วันหน้ามาใหม่วันหน้าจะนั่งรถไฟมาแบกแพกแบกแพกหมอ Back pack, มเป้ยผมติดใจภาคเหนือซะแล้วเพิ่ <c oughs> ม,มาเป็นครั้งแรกในชีวิตติดใจซะแล้ว <c oughs> หมดแล้วครับเข้าแค่น well. ี้ก็ได้เฮ้ยตลาดคือหอยแพงเลยเอาเนือฟ้ามานให้ทิ้งคาเลยเนี่อยากรู้นะแล้วก็บอกว่าจะกินดูมาที่ใบยากเนี่ยมันก็ชอบกินแล้วเป็นเนื้อยอดครับ เขาต้องกินนะลูกต้องกินนเราต้องเิน้ยได้เราเรา,เราต้องรูกอ๋อ,อเคี้ยวเป็นอย่างนี้